สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงรีวิวที่พยุงข้อเข่านะครับผมสำหรับคนที่มีอาการปวดเข่านะฮะจากกีฬาหรือว่าจากออฟฟิศซินโดรมซึ่งไอเนี่ยผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะ Vantelin V นะฮะที่พยุงเข่า นี่จะเป็นอย่างนี้ เขาว่ามันเป็นของจากญี่ปุ่นนะฮะ แต่ผมแนะนำว่าถ้าหากจะซื้อมาใส่เนี่ย ควรวัดข้อเท้าเราก่อนนะเนี่ยมันจะมีบอกเลยเห็นไหม stop ก่อนได้นะ คืออย่างผมซื้อมาไซส์ M ไซส์ M จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าพอมันรัดข้อเข่าเราให้แบบค่อนข้างยึดอะ ค่อนข้างทำให้เราแบบ ไม่หลวมอะทำให้เราข้อเข่าเราลั่นแน่นยิ่งขึ้นแต่ผมใส่ให้ดูเลย เนี่ยก็เหมือนสวมถุงเท้าเลยนะฮะให้เอาโลโก้นี้ออกมาให้เราใส่นะโลโก้นี้ ดูดีด้วยนะฮะ เนี่ย ผมซื้อมาไซส์ M ส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างเล็กนะว่า คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวใส่รีวิวเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปให้คุณแม่ใส่ <laughs> ต่อเพราะคิดว่า ไซส์ M สำหรับผมมันค่อนข้างที่จะ คับไป แต่ก็ใส่แล้วก็ แน่นดีฮะแน่นมาก ผมว่าก็ราคาอยู่ที่ประมาณ250 บาทนะผม ว่าก็ค่อนข้างคุ้มเลยฮะกระชับใส่เล่นกีฬาใส่เล่นบาสได้ ถ้าใครแบบมีอาการปวดเข่าปวดอะไร ปวดเข่าปวด คืออย่างผมมาปวดค่อนข้างผมปวดตรงเนี้ยผมปวดเพราะว่าผม ไม่เล่นกีฬานานแล้วก็กลับไปวิ่งกลับไปอะไรก็แบบอาการปวดเข่ากลับมาเลยพอใส่นี้แล้วก็รู้สึกว่าผมใส่แบบใส่เฉพาะตอนออกกำลังกายเนาะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบ มันทำให้เรามั่นใจในการวิ่งขึ้นนะฮะผม ก็ลองไปซื้อมาใส่ดูนะผม กระชับเข่าอะไรอย่างนี้ครับผม